ไม่รู้จะคอย
พรีเซนต์ตัวเองเลยนะกล้าแสดงหน่อยสิ
ใช่ไหมเออ
เป็ดรอเป็ดเปียกฝน อย่าเดินออกไปข้างนอกมีผัวเอง มีผู้บอกเองไป ดูป่าเลย มาออกมา เออไปถ่ายผูกคาตีน
มีแม่ไก่ใครอ่ะ แม่ไก่ใคร
ไม่ออกไปทางไหน
ไม่รู้อ่ะอ่ะ นั่น มันดูน้อนไก่ของเรากันดีกว่า นอน นอนไก่อีบ้าไป ไปเร็วเข้าไป นี่น้อนไก่นะคะ
เด็กจะ อยากถ่ายเยอะ
มัน กล้องมันสั่นมาก
วอลมันจะได้ของตัด
เออเดี๋ยว ตอนนี้ถ่ายไปได้หนึ่งนาทีแล้วนะ คือมันสั่น
มากับแม่ เนี่ยอีหลาล่องถ่ายอะไรเนี่ย พาไปดูกล้วยด่างเออรีวิวกล้วยด่างค่ะ
อันนี้
มามามา
เราจะไปดูกล้วยนะคะใช่นั่นแหละ
กล้วยด่าง
ก็รอแม่เปิดประตูก่อนนะ
ตามมานะคะ
ค่ะแบบเอ็ม <laughs> จะลง
โอ้ยฝนจะตกนะคะเนี่ย
นอนนั่นก็คือบ่อนะคะเออใช่คือบ่อปลานะ
เออเสียงใต้
มันก็คือบ่อปลานะคะแล้วก็ นั่นแหละ
ตามแม่มา
คือตอนนี้คือฝนมันรินอยู่นะเห็นไหม นั่นก็คือต้นมะม่วงนั่นแหละมันคือต้นมะม่วง
ต้น มะม่วงที่เราเอาปลูกไว้แค่สองเดือน
นี่ก็เป็นตะไคร้นะคะ ต้นตะไคร้ แล้วก็อันนี้คือต้นอะไรนะแม่
อันนี้เหรอฟ้าทลายโจร
นี่คือฟ้าทะลายโจรนะคะ
สมุนไพรพื้นบ้าน แล้วก็
ใช่
ปลูกผักสวนครัวกินเองนะคะวันนี้จะพามาชมสวนกับลูกสาวแสนสวย
นั่นแหละ ต้นกล้วยไหนต้นกล้วยด่างอยู่ไหนฉันจะตายอยู่แล้วเห็นไหม น้องจะตายแล้วทุกคน
มันจะตายแหละ
นอน
มันจะใช่หรือไม่แล้วต้องดูตอนต่อไปนะคะ
มันไม่ใช่กล้วยด่าง
นี่ไง
ใช่มันเป็นกล้วยด่างที่กลายพันธุ์นั่นเองนั่นแหละ
นี่ไง
นั่น นอน
ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ใช่หรอก นั่นก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ
มีไข่หอยด้วยค่ะหอยเชอรี่เห็นไหม
นั่นคือผักอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ผักตบชวา
นั่นแหละ นั่นก็คือกวางตุ้งใช่ไหม
มันก็จะมีแต่บวบ
นอนกวางตุ้งนะคะแล้วก็จะมีต้นอะไรบาบาบา นี่ นอน
หนูก็พูดเสียงดังหน่อยสิคะ
มันก็จะมีต้นสะเดานะคะ
อันนี้ต้น ตาปลูกคือต้นอะไรต้นสัก สักทองกี่ปีแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
สามปี
อันนี้คือต้นพริกแล้วนะคะ
โอ้ใหญ่นะ
พริกนอนนั่นพริกของเรานะ
โอ้ยมดแดงกัดแม่อีกแล้ววันนี้ทำไมเจอแต่มดแดง
เดี๋ยวจะไปดูนอนพริกนะ
ฉันเจอแต่มดแดงกัด
นั่นก็จะเป็นเอ่อนี่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ นอน นอนนอน
อันนี้เป็นบวบ
นี่ก็จะเป็นต้น
โอ้ย
น้อยหนานะคะ
สงสัยเราจะได้กลับบ้านแล้ว
ไม่โอ้
เออแต่มันเป็นใบกระดาษจริง